ต้นมะพร้าวมันเอียงหาทะเลหมดเลย มันนัดกันไง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ มาบางแสนก็ต้องกินไก่เหลือง น้ำทะเลที่หาดวอน มันจะต่างกับทะเลบางแสนไหม ชื่อร้านอะไรวะ มอยล่วง เอ้ยภาษาอะไรวะนี่ นี่อะไรเนี่ย โกโก้ไอเฮีย ศาลเจ้าพ่อแสนยามค่ำคืนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืน มันมองอะไรไม่เห็น คิดซะว่าดูหนังผีก็แล้วกัน เพื่ออะไรทำไมจะต้องมาปักธงตรงนี้ด้วย ที่นี่ประเทศไทยนะ หรือเขาจะยึดที่นี่เป็นของประเทศเขา สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดบางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับ หาดบางแสนนี่ก็เป็นชายหาดที่เขามาเล่นน้ำกันเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วแต่ตอนนี้มันค่ำละ เดี๋ยวดูซิว่ามีเวลาช่วงค่ำๆเนี่ย เราจะไปที่ไหนกันได้บ้างนะ แต่ก่อนอื่นจุดเช็คอิน จุดแรกที่เราจะมากันนะ คือที่ไหน ให้ทายไม่ต้องทายเลยนะครับ นี่ก็คือหาดบางแสน หาดชื่อดังระดับโลกเลยนะ ที่นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะ เท่าที่ดูตอนเนี้ย ไม่ค่อยมีใครลงน้ำนะ เดี๋ยวดูดูนะ ไม่มีใครลงน้ำแต่มีคนมานั่งริมทะเลยังมีเตียงผ้าใบอยู่บ้าง มาดูน้ำก็ยังมีเศษขยะอะไรเยอะนะ เนี่ยเนี่ยถ้าอยู่ริมทะเลอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยโทรศัพท์ใช้ได้ตลอดเพราะว่าคลื่นมันแรงนะดูต้นไม้ต้นมะพร้าวมันจะเอียง มันจะโน้มมาทางทะเลนะทุกต้นเลยอ่ะดูดินี่เดี๋ยวถ่ายตรงนี้รู้เลยดูดิต้นมะพร้าวมันเอียงหาทะเลหมดเลย มันนัดกันไงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเราดูดูหาดบางแสนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปดูซิว่ามีจุดอื่นให้เราแวะไปไหมแต่ว่าเคยได้ยินว่าที่เนี่ยมันมีตลาดนัดเหมือนตลาดนัดคนเดินอะไรเงี้ยที่มีชื่อเสียงเหมือนกันเดี๋ยวจะแวะไปดูนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเดินดูบรรยากาศที่หาดบางแสนสักพักหนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปจุดอื่นกันต่อ หาดบางแสนก็จะมีหาดทรายแล้วก็จะมีถนนให้เดินออกกำลังกายก็มีคนมาวิ่งริมหาดนะนี่ มาวิ่งเพราะว่าเขาทำเป็นถนน ทางเดิน มาออกกำลังกายมาเดิน ตรงนี้ได้นะ เรียบ มาเดินชายหาดช่วงนี้ก็อากาศเย็นสบายดีนะ มีเตียงผ้าใบให้นั่งด้วยแต่ว่าตอนนี้เขา กำลังจะเก็บแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปทาง ต้นหาดบ้าง ไป ตรงทางเดินนี่ไม่เหงานะเพราะว่าจะมีแม่ค้ามาขายของกินตลอดเผื่อหิวนะ เนี่ย ตรงนี้เตียงผ้าใบเวลาตกค่ำเขาเก็บนะเก็บขึ้นรถไปเลย เนี่ยรถขนเตียงผ้าใบ เก็บเรียบร้อยนะ ปลาปลาเผา ไก่เหลืองนี่ มาบางแสนก็ต้องกินไก่เหลือง มีน้ำขาย แล้วก็ขายยำยำ นะ ยำก็มีมีมีอาหารที่แบบว่า นั่งกินริมทะเลสบายๆเรื่อยๆ แต่ว่าเตียงผ้าใบก็ถ้าคนลุกเขาก็เก็บไปนะ เนี่ย ทยอยเก็บกันละ ไปเดี๋ยวเราเดินลงไปตรง ฝั่งโน้นก็จะมี หาดวอนนะเคยได้ยินหาดวอนไหมหาดวอนบางทีเขาก็เรียกว่า บางแสนล่าง ส่วน ด้านโน้น ที่เห็นน่ะเห็นไหม เป็นวงเวียนบางแสน นี่ตรงเนี้ย วงเวียนบางแสนของเทศบาลเมืองแสนสุขเขาเขียนว่า บางแสนแสนสุข ประชาชนสามัคคีสามมุกลือนามข้าวหลามหนองมนประเพณีวันไหล นี่สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ด้านนี้ก็จะมีแมคโดนัลล์มีเซเว่นนะไม่อดนะมีร้านกาแฟ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันที่เขาเรียกว่าหาดวอน หาดวอนนภาเออหาดวอนนภา นี่มีรถเข็นขายมีขายผลไม้ซาลาเปา เออเดี๋ยวเดินอันนี้เสร็จเราต้องไปหาของกินดูสิช่วงค่ำๆที่บางแสนเราจะกินอะไรดี ไปเดี๋ยวเดินหาดวอนกันก่อน ไปดู น้ำทะเลหาดวอนนะครับ น้ำทะเลที่หาดวอน ว่ามันจะต่างกับทะเลบางแสนไหมจริงๆมันก็ไกลกันนิดเดียวนะนี่ แต่มันจะมืดหน่อยนะ มันถ้าเป็นตอนเช้าก็จะถ่ายเห็นชัดกว่านี้ ตอนนี้ก็จะ ไม่ค่อยชัดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูคลื่นมันจะซัดมาหาเรา <coughs> นี่ชายหาดที่นี่ก็จะทำเป็น เป็นขั้นบันไดนะเนี่ย ป้ายวีบอกว่าระวังบันไดลื่นนะ ริมหาดก็จะมีร้านอาหารนะแล้วก็มีคนมานั่งกิน อาหารเยอะแยะ ฝั่งนู้นก็จะมีโรงแรมมีเซเว่น แล้วก็ พวกร้านอาหารผับบาร์ ตลอดทางนะแต่ตอนนี้เสียงเพลงยังไม่ขึ้นถ้าค่ำกว่านี้ต้องมีเพลงขึ้นมีที่นั่งให้นั่งด้วยนะ หาดวอนก็ ตลอดแนวก็น่าจะประมาณนี้เราคงเดิน ไม่ถึงสุดหาดนะมันจะไกลเกินไป เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่าแต่เราจะได้ไปเดิน อะไรนะตลาดนัด ปาร์คอิน ไป ตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่ ตลาดปาร์คอินนะครับ ที่นี่ก็ที่จอดรถก็กว้างเพราะว่าเป็นตลาดที่มีคน เดิน จับจ่ายใช้สอยตลาดใหญ่อะว่างั้นเถอะ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าในนี้จะมีอะไรให้กินกันบ้าง นะครับ นี่ทางเข้าก็เนี่ยมันก็มี ทางเดินกันนะ เดินดูที่จะกินอะไรดี นี่อะไรอ่ะ อ๋อมังกี้บราว พีลอสย่างให้ กินอะไรดี กินอะไรดี สลัด ซาลาเปา กุ้งเผาหัวไข่ กุ้งแช่น้ำปลา กับคุณย่างน้ำมันงา ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น ปิ้งย่างนายนัน ของกินก็เยอะดี ไอติม ต้มซุปเปอร์ ขาไก่ พิซซ่าข้าวหมกไก่เฮ้ยมีที่นั่งกินด้วยนี่มีข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ข้าวคลุกกะปิ นี่ก็เขียน ข้าวแกง ยังเหลืออะไรกินมั่งข้าวแกง เก็บไป มาดูข้างในมั่ง กุ๊กกิ๊กก๋วยเตี๋ยว สูตรมะนาว ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น อะไรเนี่ยก๋วยจับยวน เดี๋ยวดูซิเราจะได้อะไรกิน พักก่อน ร้านนี้ร้านอะไรเนี่ย บะหมี่คลุกแห้ง โบราณ ชื่อร้านอมอยร่วงโภชนา ชื่อร้านอะไรวะ หมอยล่วง เอ้ยภาษาอะไรวะเนี่ย หมอยล่วงโคสันโภชนา ก๋วยจับ ก๋วยจับในเต้ นี่อาหารญี่ปุ่นเว้ยเป็นชิ้น จะแถมสองคนมุงเต็มเลย น้ำส้ม
น้องเลือกก่อนนะคะ
ข้าวไข่ข้นมันปู
ข้าวอะไรเลือกเลย ข้าวไข่ข้น
ไข่ข้น
ข้าวไข่ข้นปลาซาบะหมูน้ำมันงาไข่อบน้ำผึ้งไข่ข้นมันกุ้งค่ะ
ปลา ซาบะ โอ้ปลาดีกว่า
ปลาซาบะหนึ่งกล่องนะคะหกสิบบาทค่ะคุณ
หนึ่งกล่อง
สักครู่นะคะ
ส้มมะนาวปั่น ครับผม โทษ มาดู นี่ ไข่ข้น อ่าปลาซาบะ อันเนี้ยปลาหนึ่งชิ้น ไข่ข้นหกสิบบาทแล้วก็น้ำส้มแก้วละยี่สิบห้าบาทน้ำส้ม ปั่น แก้วละยี่สิบห้าบาท เอา เดี๋ยวนะยังไม่ได้ใส่ปาก นี่ อืม อืม น้ำส้มนะ อืม น้ำส้มก็อร่อยเว้ย อร่อย ใครมาบางแสนนะ ไม่รู้จะไปไหน มาเดินงี้ดีกว่า มีของกินด้วย เยอะแยะเลย ตรงนี้มันอยู่ใกล้ มหาลัยบูรพาเว้ย เด็กมอบูจะมาเดินเยอะ นี่อะไร อ้าว มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยเว้ย เฮ้ยเลอะมือ น้ำจิ้มมันอะไรน้ำจิ้มอาหารทะเลนี่หว่าใส่เงี้ยนะ อืม ไม่โอเค อาจจะมีคนชอบนะใส่น้ำจิ้มอ่ะ แต่ว่า รสชาติปลาซาบะ อร่อยกว่า ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มหรอก เสียรสชาติ อิ่มแล้ว เดี๋ยวไปเดินอีกสักพักแล้วดู ต่อไปจะเดินโซนไม่ใช่ของกินมั้ง ขายอะไรเนี่ย เจาะหูเว้ย นี่อะไรรับวาดรูป วาดรูป อะไร ของเล่น เออร้านอย่างนี้ขายเยอะจัง ของเล่นไอ้ตุ๊กตา มุ่งอะไรกันเนี่ยดูดิ อ๋อเครื่องประดับ กะเพราบางแสน ดับเบิลโยเกิร์ต อันนี้อะไรเนี่ยโกโก้ไอเฮีย อะไรวะเนี่ย ชื่อร้านแปลกๆโอ้ นี่มันแจกวะเนี่ย คนเต็มเลย เมนูโรตี เรียบร้อย อิ่มแล้วก็ กลับได้นะครับไป เสร็จจากตลาดปาร์คอินเราก็ย้อนกลับมาที่หาดบางแสนอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ชายหาดไปทางแหลมแท่นดูว่า เดี๋ยวนี้ชายหาด บางแสนแหลมแท่น ยังเหมือนเดิมไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อนมั่งไม่ได้มานานละ นะตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดบางแสน เดี๋ยวพาไปชมศาล เจ้าพ่อแสน อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน นี่ แต่ว่ามันมืดแล้วนะเขาปิดไฟแล้วมันก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็น กลางค่ำกลางคืนก็ยัง พอมีคน นี่อะไร ศาลเจ้าพ่อแสน จริงๆมันต้องมีไฟมาส่องนะ อ้าวศาลเจ้าพ่อแสนยามค่ำคืนนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลย อ่ะโอเค ไม่เป็นไร ก็ อยู่บริเวณอ่าตรงข้ามกับ โรงแรมบางแสนเฮอริเทจเนาะศาลเจ้าพ่อแสนใครมาบางแสนก็แวะมากราบ ศาลเจ้าพ่อแสนกันได้นะครับ ไปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ ชายหาดบางแสน ไปดูชายหาดยามค่ำคืนอีกสักที เดี๋ยวเราเดินไป แหลมแท่นดีกว่า แต่ก่อนเนี่ยแหลมแท่นน่ะมันจะมีแบบชายทะเลแล้วก็มีคนไปนั่งกินอาหารกัน แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ ยังเหมือนเดิมอยู่ไหม ก็จะมืดๆหน่อยมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ แต่ตามทางก็ยังมีไฟแสงสว่าง ก็ไม่อยากจะไปถ่ายตรงชายหาดนะ เพราะว่ามันมืดแล้วมองอะไรไม่ค่อยเห็น เนี่ย กลางคืนแล้วมันมองไม่เห็นหรอก เห็นแต่ความมืด สีอะไร ความมืดมันสีอะไร เออทางนี้ก็สุดทาง หาดนะครับ สุดทางหาดตรงนี้ อ๋อ แต่ไม่สุดทางเขาจะ เว้าโค้งไปนิดนึง ถ้าเป็นรถวิ่งมาก็จะเลี้ยวโค้ง ตรงนี้แล้วก็ตรงต่อไปนะครับ ส่วนตรงนี้ทางเดินก็จะสุดแค่นี้แล้วก็ ไปขึ้นทางเดินใหม่ แสงอะไรแวบๆ อ๋อ นี่ แสงไฟ มันแวบๆ เดินมางี้ มีอะไร เอ้า เขามีเหล็กกั้นตรงนี้ด้วย มีเหล็กกั้นไว้ทำไม อ๋อ หรือว่าน้ำมันจะสาด หรือว่ากั้นไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์เข้า นี่ก็มีที่นั่ง แต่ตรงนี้ก็เป็น เมื่อออกมองมันเลยไม่เห็นเลย นี่จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นทะเลนะ ไม่รู้จะมองอะไรเห็นเนี่ย ทะเลทั้งนั้นที่ถ่ายให้ดูนี่คือทะเล ฝั่งอ่าวไทยนะครับ อ๋อ เดินไปข้างหน้าก็จะเป็นแหลมแท่นนะ ไป เดินไปดู เนี่ยหรือว่าราวกั้นนี่เขา กั้นไม่ให้ คนขายเขา วางโต๊ะเลยล้ำมานะ นี่เห็นไหมถนนเนี่ยมันจะมีเปียกน้ำแสดงว่าคลื่นมันต้อง สาดมาถึงข้างบน ก็มีคนมานั่งเล่นนะ เพราะว่าเขาทำเป็นที่นั่งอย่างเงี้ย เออแต่ไฟจริงๆมันน่าจะมีไฟนะเนี่ย แต่มันไม่เปิดป่ะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูแหลมแท่นกันดีกว่าค่ะ แถวนี้มันไม่ใช่จะเป็นชายหาดธรรมดา เป็นชายหาดที่มีทราย มันมีหินด้วยก้อนใหญ่ๆเบ้อเร่อเต็มไปหมดเลย ถ้ามากลางวันจะเห็นชัด วันนี้ก็จะรีวิวแปลกๆหน่อยนะ รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืน มันมองอะไรไม่เห็น คิดซะว่าดูหนังผีก็แล้วกัน ตรงนี้อะไรเนี่ย สุดนะ มีระเบียง ระเบียงเหล็ก กั้น อ๋อ เออ มันก็เป็น โขดหินนั่นแหละ มันจะมืดๆหน่อยนะ วันนี้หรือมันมืดอย่างนี้ทุกวันก็ไม่รู้นะ มันควรจะเปิดไฟซะหน่อย แถวนี้ก็มีคนตกปลาอยู่นะนะแต่ว่า ในจอภาพอาจจะไม่เห็น ก็มีธงโอลิมปิก ธงสมอ เฮ้ยหลายประเทศดีกว่า อาเซียนประเทศไทย อ๋อธง ของประเทศในแถบอาเซียนแน่เลย เพื่ออะไรทำไมจะต้องมาปักธงตรงนี้ด้วย ที่นี่ประเทศไทยนะ หรือเขาจะยึดที่นี่เป็นของประเทศเขา อ่าเพื่อยืนยันว่าที่นี่เป็นแหลมแท่นนะ เดี๋ยวพาไปดูว่านี่คือป้ายแหลมแท่นจริงๆ นี่คือแหลมแท่นแห่งอาเซียน ไป มีอีกป้ายหนึ่ง ไม่มีประวัติอะไร เลยแหลมแท่นมาเนี่ย ก็จะมี องค์เจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานอยู่ นะครับ อยู่ริมทะเลเลย ก็สำหรับคลิป รีวิว บางแสน ยามค่ำคืนวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าถ่ายต่อไปก็คงจะ เห็นแต่ความมืดละ ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูแล้วนะครับ หรืออาจจะเพราะเราไปไม่ทั่วก็ไม่รู้นะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะพาไปไหน ก็คอยดูต่อไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ ไปแล้วครับ